มารีญาชี้แจงโดนพาดพิง ถ้าล็อคมงแล้วจะเอามาเพื่อ อยู่ดีๆก็เกิดดราม่าประเด็นร้อนสำหรับเวทีประกวดนางงาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ถึงแม้จะสิ้นสุดการประกวดไปอย่างสวยงาม หลังมีผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า มารีญาเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วพูดคำหยาบๆเลยว่า ถ้าล็อกมงแล้วจะเอาจุดๆมาทำไม จังหวะเข้าห้องน้ำพอดีท่ามกลางคอมเมนต์เดือดสนั่น ต่อมาทางด้านสาวมารีญาที่ถูกพาดพิง ก็รีบออกมาชี้แจงหวั่นคนเข้าใจผิด โดยโพสต์ข้อความลงใน ไอ จี Story พร้อมเขียนข้อความว่า โกหกตกจุดๆๆมารีญาไม่ได้พูดหรือแม้แต่เข้าห้องน้ำในงานหรือหลังงาน Final เอ็ม ยู ที แฮชแท็กเช็ดหูเช็ดตากันนะคะ นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้โพสต์ข้อความสั้นๆลงใน Facebook ว่าประกาศสั้น มารีญาไม่ได้พูดหรือแม้แต่เข้าห้องน้ำในงาน Final เอ็ม ยู ที เท่านี้ค่ะ